Control boy.
สวัสดีครับผม Control Boy ครับ วันนี้นะครับผมจะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูกุ้งดองซีอิ๊วเกาหลีกันนะครับ เราไปดูส่วนผสมกันเลยครับ ก็มีกุ้งนะครับผม ก็มีน้ำตาลทราย หอมหัวใหญ่ กระเทียม พริกแดง ขิง ต้นหอมญี่ปุ่น ซีอิ๊วญี่ปุ่น และก็มิรินนะครับ ครับ ก่อนอื่นเราก็หั่นส่วนผสมนะครับผมเตรียมไว้นะครับ ไว้ไปทำน้ำดองซีอิ๊วครับ
พี่ก็น่าจะทำกุ้งอบวุ้นเส้นใช่ไหม
เตรียมทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปทำน้ำดองกุ้งกันนะครับ ก็สูตรนี้นะครับ เราใช้น้ำสองถ้วยตวงนะครับ ซีอิ๊วญี่ปุ่น หนึ่งถ้วยตวงครับ แล้วก็มิรินนะครับ เราใช้ หนึ่งส่วนสี่ ถ้วยตวงครับ น้ำตาลทราย สองช้อนโต๊ะครับ นะครับ ก็ส่วนคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ
สำหรับนั่งทีเดียวบอกเครื่องมือไกล
แล้วก็ใส่ส่วนผสมของเราครับ หอมหัวใหญ่ ต้นหอมญี่ปุ่น ขิงนะครับผม อันนี้นะครับเราจะต้มจนกว่าทุกอย่างจะเปื่อยนะครับผม เมื่อเปื่อยแล้วนะครับ เราก็ตักกากออกนะครับ นะครับ น้ำดองกุ้งของเรานะครับผมก็จะได้ความหอมของหอมหัวใหญ่ ต้นหอมแล้วก็ขิงนะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับผมเราก็มาแกะกุ้งกันครับผม ระหว่างรอน้ำดองกุ้งให้เย็นนะครับผม ก็แกะเปลือกกุ้งออกให้หมดนะครับ แล้วก็เอาขี้กุ้งออกด้วยนะครับ
ร้อนจะตาย
ครับ อย่าลืมแกะขี้กุ้งออกนะครับ
ไม่มีขี้อ่ะ
ก็กุ้งดองเกาหลีนะครับผม
มี มีแต่มีกุ้งแกะ
ก็สำคัญที่สุดเลยนะครับ นั้นตัวกุ้งต้องมีความสดแล้วก็ความสะอาดนะครับผม ครับเราก็ล้างกุ้งด้วยโซดานะครับผม โซดานั้นก็จะทำให้ กุ้งของเรานะครับผมมีความกรอบเด้งนะครับผม ครับผมเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจัดเรียงแล้วก็เอาไปแช่เย็นนะครับ รอน้ำดองกุ้งเย็นนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอามาราดครับ อ่าเมื่อกุ้งเย็นได้ที่แล้วนะครับ ก็โรยกระเทียมนะครับโรยพริกชี้ฟ้าแดงซอยนะครับ เมื่อน้ำกุ้งดองของเราเย็นตัวแล้วนะครับผมเราก็มาตักราดตัวกุ้งของเรานะครับ อันนี้นะครับก็เป็นเมนูกุ้งดองซีอิ๊วเกาหลีแบบง่ายๆนะครับเพื่อนๆสามารถทำตามได้เลยนะครับผม เสร็จแล้วแช่ตู้เย็นทิ้งไว้หนึ่งคืนนะครับเพื่อนๆก็จะได้เมนูกุ้งดองซีอิ๊วเกาหลีนะครับที่กุ้งนั้นกรอบหอมเด้งอร่อยไว้ทานแล้วนะครับ
Control boy.